กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยในตอนนี้ตัวเกมก็มีภารกิจเสริมตัวใหม่ล่าสุดเข้ามาแล้วผมกับการต้านทานกัมมันตรังสีผมเพื่อรับไอเทมระดับ Epic ฟรีโดยเจ้าภารกิจตัวนี้ผมก็จะมาพร้อมกับโหมดใหม่ล่าสุดกับ Attack of the Undead โหมดนี้เนี่ยก็เป็นโหมดที่สามารถทำเสริมได้ในภารกิจตัวนี้นั่นเองเนาะ มาดูในส่วนของวิธีการทำภารกิจตัวใหม่นี้ดีกว่าผมกับสมรภูมิปนเปื้อนรังสี อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวภารกิจเสริมที่อัปเดตเข้ามาเลยในตอนนี้นะ ในส่วนของตัวรายละเอียดของผมของรางวัลเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกัน โดยสำหรับไอเทมของรางวัลผมจะมีอยู่ทั้งหมด 5 เลเวลด้วยกันผม ก็คือเราต้องปลดล็อกไปในแต่ละเลเวลเพื่อปลดล็อกของรางวัลเลเวล1ก็จะเป็นในส่วนตัวกระเป๋ารายใหม่เลเวล2ครับผมเป็นลูกซอง BY15 รายใหม่ เลเวล3จะเป็น skin ของตัวเฮลิคอปเตอร์เลเวล4ผมจะเป็นปืน pdw skill ใหม่ Hotspot และก็เลเวล5ที่ทุกคนเนี่ยอยากได้ผมกับทางด้านของตัว calling card ฉลามบอกเลยว่าอันนี้ค่อนข้างสวยมากผมเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยก็อยากได้อันนี้กันนะ สำหรับวิธีการเพิ่มเลเวลผมหลักๆเนี่ยต้องใช้อยู่ 2 อย่าง อย่างแรกเลยผมก็คือไอเทมเข็มฉีดยา แล้วก็อย่างที่2เนี่ยก็คือระยะเวลาที่เราเนี่ยเล่นอยู่ใน gameplay นั้นนะผมก็คือระยะเวลาที่เราเนี่ยเล่นในตัวด่าน เมื่อเอา 2 อย่างนี้เนี่ยมารวมกันนะผมจะเพิ่มเป็นตัวค่าความต้านทาน โดยเจ้าค่าความต้านทานนี้ผมก็คือตัวที่เราเนี่ยสามารถเอามาเพิ่มเลเวลได้นั่นเอง ยิ่งค่าความต้านทานสูงขนาดไหนเลเวลของเราเนี่ยก็จะยิ่งสูงขึ้น มาเริ่มกับวิธีการหาเข็มฉีดยากันก่อนนะผม โดยเข็มฉีดยานี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นโหมดปกติ ไม่ว่าจะเป็นโหมด MP หรือว่าโหมด BR ทั่วๆไปเนี่ยเวลาเราฆ่าศัตรูได้ 1 คนเราเนี่ยจะได้เข็มฉีดยา 1 อันครับผม อันนี้คือขั้นต่ำของการเล่นโหมดทั่วไป แต่ในกรณีที่เราเนี่ยเล่นในโหมดใหม่กับโหมด Attack of the Undead แล้วก็แผนที่ใหม่ทูนิเซีย เมื่อเราสังหารผู้เล่น 1 คนนะผม เราจะได้เข็มฉีดยาทั้งหมด 2 เข็มด้วยกัน เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะฟาร์มเข็มฉีดยาเร็วๆ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นโหมดใหม่กันด้วย แล้วก็แผนที่ใหม่กันด้วยนะทำให้เราเนี่ยสามารถปั๊มได้แบบรัวๆ เล็กหนึ่งก็พี่ผมสำหรับคนที่อยากจะฟาร์มได้แบบรวดเร็ว ใครที่ปลดล็อกปืน AK-17 ระดับ Legendary ครบเซตเอาไว้เนี่ย ตัวปืนเนี่ยถ้าเราใส่ครบเซตจะได้ buff เพิ่ม EXP จากการเล่น 25% และได้รับโบนัสจากกิจกรรมสมรภูมิปนเปื้อนรังสีเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 50% นะผมทำให้เราเนี่ยปั๊มเข็มฉีดยาได้เร็วขึ้นกว่าเดิม โดยหลักๆในการเล่นผมคนที่อยากจะปั๊มเข็มฉีดยาให้ได้เยอะๆเนี่ยแบบผู้เล่นปกติเนี่ยก็แนะนำว่าโหมด Attack of the Undead เนี่ยที่เป็นโหมดใหม่เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสามารถปั๊มได้เร็ว โดยเล่นเป็นคนแล้วก็ยิงผีไปเรื่อยผม เราเนี่ยก็จะได้ส่วนตัวเข็มฉีดยาเนี่ยที่เพิ่มในปริมาณที่มากกว่าแบบปกติ แต่เกิดว่าใครที่ไม่ซีเรียสก็เล่นตามปกติก็ได้ทั่วไปผมเพราะปกติเนี่ยเล่นโหมดอะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่า ABC โหมด Hardpoint โหมดยึดฐาน Team Deathmatch ฆ่า1คนเนี่ยก็ได้1เข็มอยู่นะแต่เพียงแค่เราจะไม่มีโบนัสเท่านั้นเองเนาะ โดยสำหรับวิธีการเพิ่มเลเวลครับผมแน่นอนว่าในแต่ละเลเวลเนี่ยจะต้องใช้เข็มฉีดยาในการอัพเลเวลที่แตกต่างกัน ก็ยกตัวอย่างเช่นเลเวล1ใช้เข็มฉีดยา 1 อันกับเวลา 1 นาทีจะได้ค่าความต้านทาน 1 หน่วย ก็ต้องใช้ทั้งหมด 10 ค่าความต้านทานในการอัพเลเวลเพื่อปลดล็อกของรางวัลที่ 1 เมื่อเราเข้าสู่เลเวลที่ 2 ก็จะใช้ค่าความต้านทานเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกจาก 10 หน่วยเป็นทั้งหมด 50 หน่วย เข็มฉีดยาที่เราต้องใช้เนี่ยก็ต้องใช้เยอะขึ้นผมจากตอนแรก 1 เข็มก็ต้องเพิ่มเป็นทั้งหมด 2 เข็มกับเวลาอีก 1 นาทีจะได้เป็นค่าความต้านทาน 1 หน่วย ก็ค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยผมโดยการอัพเลเวลนี้เนี่ยจะเป็นแบบขั้นบันไดเพิ่มขึ้นไปทีเรื่อยๆทีเรื่อยๆโดยในส่วนของตัวสูตรคำนวณการใช้เข็มฉีดยาทั้งหมดเนี่ยพี่ลิงก็ลองคำนวณมาแบบคร่าวๆแล้วผมที่เราเนี่ยจะต้องใช้เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,140 เข็ม หรือก็คือต้องคิวประมาณ 2,140 คิวถึงจะได้เข็มฉีดยาครบหมดในการทำกิจกรรมนี้ บวกกับเวลาอีก 300 นาที หรือก็คือเวลาสะสมในเกมทั้งหมดเนี่ยประมาณ 5 ชั่วโมงผมโดยกิจกรรมเนี่ยจะมีระยะเวลาถึงประมาณวันที่ 2 เดือนหน้า ก็มีเวลาเกือบๆ2อาทิตย์กว่าๆพี่ลิงมองว่ายังไงคนที่ค่อยๆเล่นไปเรื่อยเนี่ยยังไงก็เก็บทันแบบแน่นอนนะ หรือถ้าเกิดว่าขี้เกียจเล่นโหมดใหม่ก็แนะนำว่าให้เลือกในโหมดของแผนที่ทูนิเซียผมในโหมดอันนี้ได้ในโหมด arcade ก็จะเป็นการเพิ่มเข็มฉีดยาให้ได้รวดเร็วอีกเหมือนกัน แล้วก็ทริคข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับใครที่มีเข็มฉีดยาเยอะๆแล้วเนี่ยแต่ว่าขี้เกียจเล่นรอเพราะว่าถ้าเกิดเล่นในโหมด MP เนี่ยในการเล่น1นาที2นาทีเนี่ยมันต้องเล่นค่อนข้างที่จะกดดันแล้วก็เล่นเยอะพอสมควรถ้าใครขี้เกียจมากๆก็แนะนำว่าลองเปลี่ยนมาปล่อยเวลาในโหมดของ BR ก็ได้ผมเพราะว่าโหมด BR เนี่ยปล่อยเวลาที่เราเนี่ยจะลงไปแล้วก็หาจุดแอบแล้วก็ปล่อย ID ทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยจบ quest นี้ได้เร็วขึ้นอีกเหมือนกันสำหรับคนที่มีเข็มฉีดยาแบบเยอะแล้วนั่นเองนะและก็ขี้เกียจเล่นนะ เอาละคราวนี้ผมเราก็มาดูวิธีการเล่นโหมดใหม่กันดีกว่า โดยโหมดนี้จะมีการเล่นอยู่สองฝั่งครับผมก็คือฝั่งที่เป็นผีแล้วก็ฝั่งผู้เล่นที่เป็นคนผมก็มาดูฝั่งผีกันก่อน ฝั่งผีเนี่ยตอนเริ่มต้นมาเนี่ยจะมีโอกาสสุ่มผู้เล่น1คนครับผมให้กลายเป็นผีแล้วผู้เล่นผีคิวแรกเนี่ยจะสามารถใช้ปืนในการยิงคนได้ครับผมเมื่อเราเป็นผีแล้วก็ฆ่าคนได้ แน่นอนว่าจะทำให้คนที่ตายเนี่ยกลายเป็นผีเหมือนกับเรา โดยเป้าหมายหลักของคนที่เป็นผีก็คือต้องฆ่าผู้เล่นที่เป็นฝ่ายมนุษย์เนี่ยให้หมดทุกคนฝ่ายผีเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองนะ ในส่วนของฝ่ายผีผมอุปกรณ์หลักๆที่เราจะมีเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะผมอย่างแรกเนี่ยก็คือมีดปกติของเราที่เอาไว้ฟันฆ่าศัตรูที่เป็นคนอย่างที่ 2 จะเป็นขวานโยนที่เราเนี่ยสามารถโยนใส่ศัตรูได้ในระยะไกล แล้วก็อย่างที่ 3 ผมเป็นตัวพลุโดยสำหรับเจ้าบทบาทของตัวพลุนี้ผมก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกจุดเกิดในบริเวณที่เราเนี่ยวางพลุได้ อันนี้ก็จะเป็นดีมากเลยเพราะในกรณีที่ศัตรูเนี่ยตั้งป้อมเอาไว้เราสามารถเกิดใกล้ๆศัตรูเนี่ยที่รวมกลุ่มกันได้นั่นเองนะ โดยในบางฉากครับผมแน่นอนว่าก็จะมีบางจุดพื้นที่ที่ซอมบี้เนี่ยวิ่งเข้าไปค่อนข้างยากครับผมเพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ติดบันไดเราต้องวิ่งเข้าไปเท่านั้นเพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยใช้ขวานในการช่วยโยนไปเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มโอกาสในการฆ่าศัตรูได้แบบง่ายๆนั่นเองนะบางครั้งศัตรูก็จะตายแบบงงๆด้วยเหมือนกัน และสำหรับซอมบี้ผมยังมี skill ที่กดใช้งานแล้วเนี่ยตัวละครของเราจะวิ่งเร็วขึ้น แน่นอนว่าเราเนี่ยสามารถที่จะวิ่งผ่านระเบิด trap mine ได้เลยโดยการวิ่งแล้วก็กดสไลด์ผมบางครั้งเนี่ยระเบิดจะระเบิดไม่ทันนะเพราะว่าเราสามารถวิ่งมาพ้นรัศมีของระเบิดได้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆในการใช้งานรวมถึงจังหวะในบางจังหวะที่เราเนี่ยจะใช้ในการวิ่งแล้วก็พุ่งชาร์จใส่ศัตรูแบบตั้งตัวไม่ทัน ต่อมากับฝั่งผู้เล่นที่เป็นมนุษย์ ตอนเริ่มต้นมาเนี่ยอาวุธหลักอาวุธรองที่เราจะได้ผมจะเป็นการเลือกใช้งานที่เราเนี่ยตั้งเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรก แต่สิ่งที่เราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนได้ก็จะเป็นพวกระเบิดแล้วก็ตัว perk ครับผมเพราะว่ามันจะล็อกเอาไว้รวมถึงอุปกรณ์เสริมที่เราสามารถเลือกใช้ได้ก็จะมี 2 อย่าง ก็จะมีในส่วนตัวโล่กับตัวป้อมปืน sentry gun ก็เลือกดีๆว่าเราจะใช้แบบไหนนะ โดยเป้าหมายหลักของทีมฝ่ายมนุษย์ของผมก็คือพยายามไปอยู่ในจุดเดียวกัน แล้วก็รวมตัวกันได้ผมเพราะว่าเวลาเรารวมตัวกันเยอะๆเนี่ยซอมบี้มันจะดันเข้ามาค่อนข้างยากครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเลยนะโดยเฉพาะการใช้แผนที่ภูมิศาสตร์แต่ละอย่างให้เป็นประโยชน์ก็อย่างเช่นด่านนี้เนี่ยมันจะมีบางด่านที่เราต้องขึ้นบันไดมาเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารวมขึ้นมาข้างบนบันไดและถ้าเกิดว่าใครที่ใช้โล่เนี่ยก็กางโล่แล้วก็อุดบันไดไว้ซอมบี้เนี่ยจะกระโดดขึ้นมาค่อนข้างยากครับผมรวมถึงการวางระเบิดวางพื้นต่างๆเพื่อให้ซอมบี้ที่วิ่งมาเนี่ยติดโล่แล้วก็โดนระเบิดตายอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทริคอย่างที่เราสามารถใช้ได้ในการเล่นในโหมดนี้นะสำหรับผู้เล่นที่เป็นฝ่ายมนุษย์แต่ถ้าเกิดว่าจะถามว่าระหว่างโล่กับป้อมปืนอันไหนดีกว่ากันอันนี้พี่ลิงก็ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับด่านผมบางด่านที่มีจุดทางขึ้นทางเดียวการเอาโล่เนี่ยมากั้นแล้วก็บล็อกเอาไว้จะดีกว่าแต่บางด่านที่เป็นพื้นที่โล่งเยอะไม่มีจุดที่วางโล่ได้การใช้ป้อมปืนก็จะดีกว่าอันนี้เนี่ยก็อยู่ที่แล้วแต่คนเลยนะว่าจะเจอกับด่านในรูปแบบไหนมากกว่า แต่ก็อย่าลืมนะว่าฝั่งที่เป็นซอมบี้หรือฝั่งผีเนี่ยเขาสามารถโยนขวานมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่ปลอดภัยบางทีเนี่ยมันก็อาจจะไม่ปลอดภัยนั่นเองเนี่ยก็อาจจะตายได้แบบงูเพราะขวานเนี่ยมันสามารถปาแล้วก็ชิ่งกำแพงโดนเราได้นะก็พยายามแอบให้ดีๆนะ โดยสำหรับผู้เล่นที่เป็นฝ่ายคนนะผมเมื่อเราทำการจัดการผีหรือซอมบี้ได้เนี่ยเราจะได้แต้มในการอัพเลเวลของตัว perk ผมโดย perk ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 อย่างก็จะมี perk เมื่อเราฆ่าศัตรูได้ก็จะได้กระสุนในการสังหารผมทำให้เราเนี่ยเติมกระสุนได้อย่างต่อเนื่อง perk ที่ 2 เป็น perk สลับอาวุธแล้วก็ reload เร็วขึ้นแล้วก็ perk สุดท้าย perk ที่3เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถปลดล็อก Operator Skill ได้เร็วขึ้นก็เป็นเทคนิคเพิ่มเติมของฝ่ายมนุษย์นะ แล้วก็แน่นอนว่าเป้าหมายหลักในการชนะของฝ่ายมนุษย์ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยสามารถเอาตัวรอดจากพวกผีแล้วก็ซอมบี้เนี่ยจนกระทั่งเวลาหมดถ้าเกิดว่าเราสามารถรอดไปถึงได้เมื่อไหร่เนี่ยฝ่ายที่เป็นคนเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะปั๊มแต้มเร็วๆก็แนะนำว่าพยายามให้รอดแล้วก็เป็นฝ่ายคนให้ได้แล้วก็พยายามฆ่าซอมบี้ให้ได้เยอะๆผมเพื่อปั๊มถึงตัวเข็มฉีดยานะ เพราะฉะนั้นผมแล้วก็ไปลุยกันดีกว่าก็มาอยู่กับด่านใหม่ล่าสุดกับด่านทูนิเซียด่านนี้เนี่ยพื้นที่โล่งค่อนข้างเยอะไม่ค่อยมีพื้นที่ในการแอบเท่าไหร่นะมีแอบไหมก็มีบ้างครับผมแต่ว่ามันก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะแอบอันตรายแล้วก็พื้นที่มันแบบ มันเป็นทางโล่งค่อนข้างเยอะมันเล่นยากพอสมควรนะถ้าเกิดว่าจะเล่นด่านนี้ที่เป็นคนนะ ก็ต้องพยายามหาจุดที่เราเนี่ยไปรวมกันกับเพื่อนๆให้ได้ผมแต่ปัญหาคือเราจะเป็นซอมบี้หรือจะเป็นคน ซอมบี้ไหม รอดตานี้เป็นคนครับผม ด่านนี้มันรู้สึกว่ามันจะมีจุดหนึ่งเนี่ยที่เราเนี่ยสามารถขึ้นไปข้างบนได้ครับผมตรงนี้ก็ได้ไงนะ แต่ว่าตรงนี้มันจะมีทางเข้า2ทางอ่ะอ้าวมีทางเดียวครับผมอันนี้ก็ได้ผมตั้งแคมป์ตรงนี้ก็ได้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยในระดับหนึ่งนะเพราะอย่างน้อยถ้าเกิดว่าพวก ผีเดินมาหรือซอมบี้เดินมาเนี่ย แล้วก็เอาระเบิดดักไปได้ระดับหนึ่งแต่ต้องระวังที่เขาเนี่ยจะโยนมาด้วยนะเดี๋ยวต้องเก็บเลเวลด้วยนะ ปั๊บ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 อ้าวติดมี survivor ตายไป1คนโอ้โหแล้ว เพื่อน ถ้าเพื่อนจะโดนตายต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ น่าสงสารแต่ไหนดูซิเพื่อนเราอยู่ไหนโอ้เพื่อนของเราอยู่ข้างหลังของเราผม 2-3 คน ไปโอ้ยเกือบปาขวานมาแล้ว บอกเลยว่าเมื่อกี้นี่แบบเสียวแวบเสียวแวบแต่เพื่อนไปไหนหมดโอ้เพื่อนไปอยู่ข้างหลังหมดแล้วอะ ตอนนี้ผีเขาน่าจะรู้ว่ามีคนอยู่ตรงนี้ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆ วางระเบิดหลบมานิดนึง ยิงหลังยิงหลังเก็บเลเวลครับผมได้เลเวล1แล้ว ตอนกระสุนถ้าเกิดว่าเรายิงมากจนเกินไปเนี่ยต้องระวังว่าเราอาจจะอุ้ยเกือบโดน นี่ไงอย่างที่ผมบอกไปว่าขวานมันเกรียนนะผมไอ้มีดโยนเนี่ยมันโยนแล้วมันชิ่งกำแพงได้โอ้โห เรียบร้อยเปิดมาครับผมตาย <laughs> เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราเนี่ยจะเปลี่ยนจากการแคมป์กลายเป็นแบบวิ่งไล่และฆ่าคนอื่นนะผมก่อนอื่นต้องให้รู้ก่อนว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะตอนนี้เพื่อนกันกระจายโอเคโอ้โหเต็มหน้าแฟดโดนโล่ ยังไงเนี่ยรอดไหมรอดไหม จะเอ๋หายไปไหนละจึ๊บ โอ้รอดยาเรียบร้อยคิวไปได้1คนครับ เวลาเราตายเป็นผีเนี่ยเวลาเราจะเก็บ stack มันจะค่อนข้างเรียกได้ว่า ช้านิดหนึ่งครับผมเพราะว่ามันฆ่าน้อยนะถ้าเกิดใจดีเนี่ยก็ควรที่จะเล่นเป็นคนนะแล้วก็ฆ่ามันจะได้เข็มฉีดยาเยอะกว่า แต่ปัญหาคือเรายังหาคนไม่เจอ เขาน่าจะอยู่ด้านขวาผม เดี๋ยวลองดูก่อนว่าอยู่หรือเปล่า อู้ตายเยอะอย่างนี้อยู่แน่นอนชัวร์ โยนไปก่อนเพราะฉะนั้นเราจะโยนพลุจุดเกิดเอาไว้ก่อนเราจะได้เกิดแถวนี้นะตอนมาเกิดใหม่ ตึ๊บประมาณนี้แล้วก็วิ่งต่อเลยผมเก็บขวานต่อ จะเอ๋อยู่ไหมไม่อยู่นี่ไงเห็นระเบิดแล้วถ้ามีระเบิดก็สามารถกด skill แล้วก็วิ่งสไลด์แบบ แล้วเพื่อนจะโยนขวานมาจังหวะที่เราปาระเบิดโอ้โหเสีย skill ฟรี What? คือขวานเนี่ยเราสามารถที่จะโยนทำลายระเบิดได้เหมือนกันนะแต่เมื่อกี้จังหวะเพื่อนปุ๊บเร็วเกินมาหน่อยอันนี้คือแบบกดไม่มี skill ก็จะตายอย่างนี้นะครับผม วิ่งมาวิ่งมาเพื่อนแต่ยังไงเอ่ย วิ่งมาอยู่ตรงนี้ปั๊มป้อมปืนด้านซ้ายสุดเห็นแวบๆเห็นในสแกนเรดาร์แล้วผมอยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็เพื่อนเราก็ตายรัวๆเลยนะ เวลาศัตรูเหลือคนเดียวเนี่ยเขาจะได้โบนัสในส่วนตัวเลือดที่เยอะกว่าปกติแต่ถ้าเกิดว่าโดนรุมขนาดนี้เนี่ยก็ตายได้ง่ายๆเหมือนกันนะก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับเทคนิคในการเล่นโหมดใหม่ พยายามอย่าประมาทผีผมโดยเฉพาะตัวขวานโยนเนี่ยค่อนข้างที่จะแสบมากเลยนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับเทคนิคในการทำ quest ตัวใหม่ล่าสุดเพื่อรับไอเทมฟรีก็เหมือนเดิมว่าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทาง Chanal YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมผมก็ไปแล้วบ๊ายบาย